ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC soonthornchai ครับในคลิปนี้มา พามาอัปเดตไม้ ดอกสวยๆนะครับนี่ก็คือราชาวดีนะครับ นี่ครับ ก็ มีการ ฟื้นฟูไม้ในหลายๆจุด เมื่อเช้านี้ครับเนี่ย ก็เจอต้นนี้ครับ น้ำนี่แห้งเลยรากฝอยเขาค่อนข้างเยอะ นะ แล้วก็ได้ เปลี่ยนดินปลูกนะเปลี่ยนดินปลูก กระถางเดิมนะเปลี่ยนดินปลูกให้ใหม่ แล้วก็มีความสดชื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เยี่ยมมากเลยเป็นหนึ่งต้นที่ ถ้าตายขึ้นมานี่น่าเสียดายมากๆนะ ราชาวดีนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีส่ง มอบมาให้ครับก็คือ นั่นหน่อยนะครับเนี่ยถ้าตายนี่เป็นเรื่องเลยนะ เป็นอีกหนึ่งไม้ที่หายากด้วย เปลี่ยนดินปลูกแล้วก็รดน้ำเข้าไปนะใบสดชื่นขึ้นมาเลยเมื่อเช้าเนี่ยดู คือถ้าดูแลช้ากว่านี้น่าจะตายนะเพราะแห้งมากดิน ไม่ได้รดน้ำไม่ได้โดนน้ำคือมีการรดน้ำแต่ว่าอาจจะไม่ทั่วถึง เพราะผมหลักๆก็จะใช้วิธีการฉีดฝอยตัวนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่ อากาศที่มันหนาวเย็นแล้วก็บรรยากาศก็จะดูแห้งแล้งนะครับ ก็จะต้องมีการรดน้ำบ่อยขึ้น ราชาวดีครับหนึ่งกระถาง เกือบไม่รอดนะ นี่ครับ ก็พามาชมลักษณะเขาครับแล้วก็มาลุ้นดูอีกทีนึงว่า เขาจะเป็นอย่างไรแล้วดอก จะ มีให้ชมในช่วงไหน ก็ฝากติดตาม อัปเดตไปพร้อมๆกันครับ ก็ดินที่ใช้ผสมก็เป็น มีการใส่ ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยคอกที่เย็นตัวแล้วแล้วก็ ออสโมโคสนะครับผสมเป็นเล็กน้อย มีแกลบมีดินปลูกทั่วไปนะผสมเข้าไป ก็ น่าจะช่วยให้เขามีความสดชื่นขึ้นมาทันตานะครับ เพียงไม่กี่ชั่วโมงครับ 2-3 ชั่วโมงครับฟื้นขึ้นมาเลย เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับผมก็เลย ปกติก็วางไว้ในตำแหน่งที่รับแสง 100% เลยนะครับ แต่ด้วยความที่รดน้ำไม่ทั่วถึง นะสังเกตดูรากฝอยเขาก็เกิดขึ้นเยอะเลยนะ นี่ก็นำมาฟื้นฟูน่าจะมีโอกาสรอดสูงเลยครับผม ครับผมในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ